กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นะครับผม เกมเรือรบที่ผมเล่นอยู่ประจำทุกวันนี้ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นปืนใหม่นะผมปืนของ Zumwalt นะ มันโดนบัฟมาใหม่นานแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้รีวิวนะผม มีของใหม่มาหลายอย่างเลยไม่ได้รีวิวเลยนะผมนั่นคือปืนใหม่นะผม ปืน ชื่อปืนอะไรวะ <laughs> ปืน Railgun ผมอะปืน Railgun 155 มมนะผมเนี่ย ถามว่ามัน buff อะไรนะผมเนี่ยมัน buff ไอ้นี่ buff damage จากตอนแรกที่มัน damage ประมาณ 9,000 กว่านะผม buff มาลูกละ 11,050 หน่วยนะผม มี4ลูกนะลูกละ 11,000 มี4ลูกก็ประมาณ 44,200 นะผมถือว่าเบากว่าปืนของแมสซาหน่อย แต่ว่าแรงนะผม ถือว่าสูสีกับปืนของแมสซาเลยนะครับผมปืนนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นปืนใหม่นะผมปืนนี้แหละเดี๋ยวมาเล่นคู่กับ Zumwalt เลยเพราะว่ามันเป็นปืนประจำ Zumwalt ไง เดี๋ยวไปดูเลย ไปผมไปเดี๋ยวเราไปชมกันผมเอ้ยก่อนอื่นพาดูอาวุธก่อน เนี่ยผมอาวุธของลำนี้มี AK51 ปืนฮอ เดิมนะผมแล้วก็ มารินนะผม autogun มารินแล้วก็ฟรีแรมนะผม เป็น AA ที่ดีสำหรับผมนะฟรีแรม ไปดูเลยว่าผมจะเล่นอะไร Let's go มาสปาก่อนเลย มีอะไรบ้างมีฟูรี่ว่ะศัตรู โหที่ผมมีบอทอีกแล้ว ศัตรูมีเบอร์กรอสไหมที่ผมเบอร์กรอสเหมือนกันโอเคโอเค กินไปก่อน ข้างหน้าเหลืออะไร อ๋อห่างโจโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ว่าละเบอร์กรอสหายไปไหนอยู่นี่นี่ โอ้ไม่โดน จังหวะฟิตคอมมากรอโผล่ใหม่ โอเคได้อยู่โหโดนแค่ลูกเดียว เพราะว่าลำนี้มันเล่นเชิงว่ะไม่น่าโผล่ง่ายๆแน่เลย ตรงไม่น่าโผล่ง่าย
报告，声纳发现目标。
雷达报告，发现敌军目标，方位200度。
ยิงไป โอเค เข้าอยู่ เรียบร้อยฮะ เจ็บ วิ่งเบอร์กรอบมา งานมาแล้ว ไปก่อน ครับ เรือไม่มีตอร์ปิโด มักจะโกนเบอร์กรอบเสมอ <laughs> อุ้ยแฟงดรอปอะไรวะเนี่ย โอ้เครื่องร้อนจัด อ้าวโผล่อย่างงี้ ยินดีต้อนรับครับ เอาไป ไม่ตายว่ะ เอาไป สวย ขีดพอเราพลังโอเคได้อยู่มาจัดการไอ้ห่างโจต่อ โหผมตายก่อนมันแน่เลยอะดูทรงแล้ว โอ้โหเรียบร้อยอะ ตายก่อนมันโอ้ มันมีจรวดสแปมไงรัวๆเลย เอามาต่อ ฟูชาคุว่าฟังสตูโอเค ยิงก่อน มาละ โอ้โห T N N T N เอ้ยเหรอ A T N ดิจำชื่อผิด คือเป็นรัสเซีย ผมว่าฟิวอยู่ฝั่งซ้ายมือแน่เลย นี่ไงเครื่องบินมาทางซ้ายมือ ชัดเลยว่าเชียว เราไม่เคยพลาดไป อุ้ยนี่มันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ย โอ้โห กระโดดอะไรวะเนี่ย โหแหลกมากตอนนี้แหลกมากบอกเลยแหลกมาก เฟรมเลยตกมากผมดู บนขวามือ20 เฟรมไหมก็ ใครโอ้มาทำอะไรเนี่ย เราเลือกฟรีก่อน แรงติดคิริคอลด้วยโอ้โหแล้วมันมี X51 ด้วย จบแล้วสมองไม่ต้องหุ่น ได้อยู่เอ้ย ข้างหลัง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  เจอเหยื่อ โห ไม่โดนเลย อย่างวะเนี่ยไม่โดนเลย เอาลำนี้ก็ได้เว้ยโอเคโหเราแอบอีก เฮ้ยมาจัดการหน่อยนั่นแหละ เอาไม่ล่มมาจัดการให้เอง โอ้ล่มพอดี นะครับเรือลำข้างหน้าลำเดียวละ เรืออะไรเรเดอร์โอเคที่มันตอนผมเมื่อกี้
报告，声纳发现目标。
จังหวะฟิตคอม แอร์หลังเกาะพอดีเลย เอาโดนเฉยมายิงดักไปดิ เอ้ยมาไรเดอร์ประทะไรเดอร์มาเพื่อนมายังไง ไรเดอร์ประทะไรเดอร์ โดนไปดิ ตายซะโอเค <laughs> damage 800,000ไม่ได้ไฟคิวแล้วผมเพื่อนโดนหมดเลย ซัมบอลำแรก มาต่อเลยมา เฮ้ยที่ผมไปกอชคอฟว่ะ โคลัมเบีย แล้วก็ฟิวเอ็กนะครับผม ไปสปอต เจอแล้วลำหนึ่งโอเค คิว มีเราต้องอ้อม ฟ้าเนี่ย ไม่ต้องอ้อมละ เจอหน้าทางนี้เอาไป ผมว่ารีไวนะ รีไวกว่าของไมฟ้าผมเนี่ยตัวเนี้ย ปืนของซัมโบ รีไวนะจริง ไปเล่นไป อ้าวโผล่งี้ ยังไง เราไปปืนไฟฟ้ากันเลยใครยิงใครยิง อาจจะโผล่ทางนี้ใช่ไหมโอเค วางเป้ารอเลย ชาร์จ ยิง เอาโดน142ชาร์จ ยิง ตามด้วย X51 ไป เอาชนเกาะอย่างนี้สวย ชาร์จ ยิง โอเค แล้วจากนั้นฝึกก็6มาข้างล่าง โอเคริว ชาร์จ ยิง เรียบร้อยฮะ ตาย หลบได้อยู่ โอเค <laughs> บอกเลยว่ามัน ประเด็นคือไม่ได้เอาจรวดยิงเรือดำน้ำมาด้วย ยิงดอช่องแคบมาลากาไป ปากเขาให้ ชาร์จ ยิง ลมมา แล้วก็6มีโผล่ด้วย รอยาว รอยาวไป โอ้พาดลงน้ำ ลม โอเค กดได้คิวเลย <laughs> ก็ครอบนำว่ะเอาเรื่อง แล้วผมเป็นไงบ้างผมสำหรับ ปืนใหม่ของ Zumwalt ผมว่าแรงนะ แรงรองจากปืนของแมฟซ่าเลย ไอ้ปืนเนี่ยผมปืนอะไรวะ ไม่จำชื่อไม่ได้ เนี่ยปืนแมฟซ่าผมเนี่ย ปืน MJL 12ผมเนี่ย ปืนนี้ แรงรองกว่าประมาณ 2,000 กว่าผมนะ แรงรองจากวันนั้น แต่ว่า reload เร็วนะ ข้อดีคือ reload เร็วนี่แหละ มันเลยสแปมกระสุนได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างรอ reload X5S นะผม ถือว่าดี Zumwalt นะผม ล่องหนได้ด้วยนะลำนี้เฟี้ยวมาก โอ้ยผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผม จะได้เป็นกำลังใจให้มิวกี้ทำคลิปดีๆต่อไปนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ดูว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ